3พฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะกระเพาะอาหารทะลุวันนี้เรามาฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สิ่งสำคัญก็คือเราจะปกป้องไม่ให้เกิดภาวะนี้ได้อย่างไรนะคะสำหรับเรื่องกระเพาะอาหารทะลุเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสาเหตุมีปัจจัยนะคะ ที่เราจะต้องปกป้องดูแลนะคะ กระเพาะอาหารเนี่ยเป็นของคนเรามีลักษณะคล้ายกระเพาะหมูมีหลายชั้นโดยปกติเวลาเราเป็นแผลในกระเพาะอาหารแผลก็อยู่แค่ชั้นตื้นๆของผนังกระเพาะอาหารข้างใน แต่เมื่อไหร่ที่ผนังกระเพาะอาหารทุกชั้นเกิดแผลจนทะลุถึงกัน กลายเป็นรูรั่ว ก็จะเกิดภาวะกระเพาะอาหารทะลุขึ้นมา น้ำย่อยหรือกรดในกระเพาะก็จะไหลผ่านรูนี้ไปสู่ช่องท้อง กระตุ้นให้เกิดการอักเสบ คนไข้จะมีอาการปวดท้องรุนแรงและติดเชื้อในกระแสเลือดได้ ถ้ากระเพาะอาหารทะลุเนี่ยอันตรายแค่ไหนนะคะก็โรคนี้จริงๆไม่อันตรายถึงชีวิตนะคะ แต่ก็มีภาวะแทรกซ้อนในกระแสเลือดติดเชื้อตามมา แล้วก็อาจจะเสียชีวิตขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้นะคะว่าอาการของกระเพาะอาหารทะลุเป็นยังไงบ้าง ผู้ป่วยมักจะมีอาการร่วมกันกับเยื่อบุช่องท้องอักเสบนะคะ ก็คือปวดท้องมาก โดยเฉพาะเมื่อถูกสัมผัสหรือคลำลงไปนะคะ จับท้องเนี่ยจะแทบไม่ค่อยได้ท้องก็จะบวม แล้วก็ท้องก็จะแข็งกว่าปกติแล้วก็ถ้านอนนิ่งๆนะคะ ก็อาการก็จะดีขึ้น มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีไข้หนาวสั่นอ่อนเพลีย ปัสสาวะอุจจาระ หรือผายลมน้อยลง ก็คือการทำงานของลำไส้น้อยลงกว่าปกติ หัวใจเนี่ยเต้นเร็ว หายใจหอบเหนื่อยนะคะ นี่เป็นอาการของกระเพาะทะลุนะคะ 3พฤติกรรมเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระเพาะทะลุก็คือ 1 ถ้าเราใช้ยาแก้ปวดเป็นเวลานานๆ การทานยาแก้ปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ ผลข้างเคียงของยาเหล่านี้จะลดการสร้างเมือก และก็สารที่มีฤทธิ์เป็นด่างในกระเพาะ ทำให้กรดในกระเพาะ ซึ่งปกติเราไว้ย่อยอาหารกลับไปย่อยผนังกระเพาะของเราเอง ฉะนั้นการกินยาลดกรดจึงควรกินตอนท้องไม่ว่างนะคะ แล้วก็กินหลังอาหารทันทีนะคะ และที่สำคัญการใช้ยาลดกรดก็ควบคุมป้องกันไปแผลในกระเพาะอาหารไปกับยาที่แก้ปวดด้วยนะคะ ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็เป็นสาเหตุพฤติกรรมเสี่ยงที่2นะคะ ที่ชื่อว่าฮีริโคแบคทีเรียนะคะไพโรรินะคะ เชื้อแบคทีเรียชนิดนี้มีอยู่ทั่วไปในสิ่งแวดล้อม เช่นในอาหารในน้ำลายของผู้ที่ติดเชื้อที่เรารับประทานอาหารร่วมด้วย โดยทั่วไปเราจะไม่รู้เลยว่ามีเชื้อหรือไม่ แต่ส่วนใหญ่อาจไม่ก่อให้เกิดอาการในเบื้องต้นนะคะ ต่อมาผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารทะลุได้นะคะบุหรี่จะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารและเกิดกระเพาะอาหารทะลุนั่นเองนะคะ 3 พฤติกรรมเสี่ยงนะคะ พฤติกรรมที่ไม่เสี่ยงที่จะเป็นโรคกระเพาะทะลุ การกินเผ็ดมากๆ หลายคนเข้าใจว่าการกินเผ็ดจะไปกระตุ้นให้แสบท้อง แต่ไม่ได้นำไปสู่การเกิดแผลในกระเพาะอาหารและทำให้ทะลุได้ การดื่มแอลกอฮอล์ตอนท้องว่างนะคะ แอลกอฮอล์จะถูกดูดซึมอย่างรวดเร็วทำให้กระเพาะไม่สามารถป้องกันได้ทันนะคะ กระเพาะอาหารจึงเกิดการอักเสบและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีความเป็นกรดและแก๊ส ดื่มแล้วก็ทำให้อึดอัดไม่สบายท้อง บางคนอาจไปกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์กับแผลที่ทำให้เกิดภาวะกระเพาะอาหารทะลุนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ตอนท้องว่างก็ไม่ได้ทำให้เกิดอาการกระเพาะอาหารทะลุเช่นกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราแสบท้องเราก็ควรทานอาหารเคลือบก่อนที่แอลกอฮอล์จะลงไปถึงท้องนะคะ สาเหตุของการเกิดกระเพาะอาหารทะลุหากเป็นกระเพาะทะลุที่เกิดขึ้นเอง แพทย์จะยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดกระเพาะทะลุก็ได้แก่ความเครียด การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การใช้สารเสพติด เช่นโคเคนหรือแอมเฟตามีน การติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori นะคะ การใช้ยาบางชนิด เช่นยาแก้อักเสบกลุ่ม NSAID นะคะ ยาอย่างแอสไพรินหรือไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน หรือยาสเตียรอยด์หรือยาเคมีบำบัดบางชนิดก็ทำให้เกิดภาวะกระเพาะอาหารทะลุได้นะคะ การเจ็บป่วยด้วยโรคบางชนิด เช่นมะเร็งกระเพาะอาหาร กลุ่มอาการโซลิงเจอร์แอลิสันนะคะ ซินโดรม ซึ่งเป็นการ ทำให้มีการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากผิดปกติ แต่ก็เป็นโรคที่พบน้อย การผ่าตัดลดขนาดของกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนนะคะ อุบัติเหตุทางร่างกาย เช่นมีดหรือกระสุนนะคะ ทะลุกระเพาะอาหารนะคะ การกลืนวัตถุลงกระเพาะอาหาร เช่นของเล่นหรือเครื่องเขียนนะคะ ในเด็กนะคะ การส่องตรวจกระเพาะอาหารด้วยกล้องอาจทำให้กระเพาะอาหารทะลุได้เช่นกัน แม้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยก็ต้องระวังนะคะ ว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงอีกนะคะ การวินิจฉัยกระเพาะทะลุโดยการซักประวัติแล้วก็ตรวจอาการของผู้ป่วยในเบื้องต้น แพทย์อาจตรวจเลือดและตรวจภาพถ่ายรังสีวิทยา เพื่อวินิจฉัยอาการค้นหาสาเหตุของโรค รวมทั้งตรวจหาภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ โดยเฉพาะการติดเชื้อในกระแสเลือด โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ตรวจปริมาณเกลือแร่และความเป็นกรดด่างในเลือด รวมทั้งตรวจการทำงานของตับและไต ตรวจปริมาณเม็ดเลือดแดงที่อาจลดลงหากเสียเลือด ปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นอาจติดเชื้อนะคะ เอ็กซเรย์ทางเดินอาหารส่วนบนช่องอกและลำตัวเพื่อวินิจฉัยอากาศในท้องนะคะ และระบุว่าเกิดการทะลุของอวัยวะในทางเดินอาหารได้หรือไม่นะคะ ตรวจ CT สแกนบริเวณช่องท้องเพื่อระบุตำแหน่งของกระเพาะอาหารที่ทะลุ อันนี้เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อวินิจฉัยนะคะ แล้วก็ให้การรักษาต่อไป การรักษากระเพาะทะลุนะคะ ต้องรักษาที่สาเหตุ โดยอาจจะมีการรักษาเช่น รักษาแผลในกระเพาะอาหาร การผ่าตัด การรักษาเยื่อบุช่องท้องอักเสบ โดยวิธีการรักษาก็มีดังนี้ ถ้าการรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารอาจต้องรับประทานยาที่แพทย์สั่งนะคะ เช่นยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยาเคลือบเยื่อบุกระเพาะอาหาร ยาปฏิชีวนะ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ กลุ่ม H. pylori นะคะ ยากลุ่ม proton pump inhibitor แล้วก็ยากลุ่ม H2 blocker นะคะ ซึ่งยับยั้งการสร้างกรดในกระเพาะอาหาร และรักษาแผลในกระเพาะอาหารให้ได้นะคะ นี่ก็เป็นการรักษากระเพาะทะลุนะคะ การผ่าตัดผู้ป่วยส่วนใหญ่ถ้าต้องผ่าตัดนะคะ ก็มีกรณีเร่งด่วนก็คือกระเพาะทะลุเพื่อปิดแผลนะคะ แล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรียหรือเศษอาหารกดในโพรงช่องท้อง ทั้งนี้ประสิทธิภาพของการรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ทำให้กระเพาะทะลุ ขนาดของบาดแผลระยะของโรค และขณะเข้ารับการรักษาปัจจัยอื่นๆ จะทำให้โรคหายช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เอง แล้วก็ถ้าคนไข้ไม่มีภูมิเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนมากขึ้นนะคะสำหรับการผ่าตัด ดังนี้ก็คืออาจจะมีอายุมากขาดสารอาหารนะคะ คือทานอาหารไม่ได้เลย สูบบุหรี่ดื่มสุรา ขาดการรักษาสุขอนามัยที่ดี มีภาวะโรคอ้วน มีโรคเบาหวาน เป็นโรคประจำตัว โรคหัวใจ โรคไต โรคตับ โรคถุงลมโป่งพอง กลุ่มนี้นะคะ เป็นโรคประจำตัวทั้งหมดนะคะ มีการใช้ยาบางชนิด หรือใช้สารเสพติด หรือใช้ยาสเตียรอยด์หรือโคอร์ติโคสเตียรอยด์ซึ่งมีฤทธิ์กดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ใช้ยาเพื่อรักษาโรคโครนนะคะ โรคพุ่มพวง โรคลำไส้อักเสบ โรคข้ออักเสบ หรือการใช้ยารักษาโรคมะเร็งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลทั้งหมดที่จะทำให้หายช้าหรือเร็ว หรือมีภาวะเลือดออก หรือมีก้อนเลือดนะคะ หรือมีภาวะไตวายนะคะ กลุ่มนี้ก็ทำให้การผ่าตัดจะหายช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับรอยโรคกลุ่มเหล่านี้ด้วยนะคะ การรักษาเยื่อบุช่องท้องอักเสบ เนื่องจากผู้ป่วยมักมีอาการกระเพาะทะลุร่วมกับเยื่อบุช่องท้องอักเสบ จึงต้องได้รับยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำ ซึ่งผู้ป่วยที่มีอวัยวะทำงานล้มเหลวจากการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องได้รับสารน้ำ ยารักษาความดันโลหิต และสารอาหารร่วมกับยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำด้วยนะคะ ผู้ป่วยจึงจะพ้นภาวะวิกฤตได้ และที่สำคัญต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด หรือภาวะช็อกจากเลือดเป็นพิษ ต้องคอยดูแลอย่างถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ด้วย ส่วนภาวะแทรกซ้อนของกระเพาะทะลุนะคะ ก็คือได้แก่การมีเลือดออก การติดเชื้อในช่องท้อง เกิดฝีในช่องท้อง แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งจะเป็นผลที่ทำให้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ การป้องกันกับภาวะกระเพาะทะลุเนี่ยก็ไม่ได้มีวิธีโดยตรงนะคะ แต่เราก็รู้นะคะว่าเราสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดกระเพาะทะลุได้นะคะ ก็อันที่หนึ่งต้องรู้จักจัดการกับความเครียด เพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้กรดหลั่งเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าไม่มีอาหารอยู่ในทางเดินอาหารก็จะกัดกระเพาะตัวเองนะคะ ต้องไม่ใช้สารเสพติดทุกชนิด ไม่สูบบุหรี่ งดการดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์มากกว่า 1-2 เขาเรียกดิ้งนะคะ ต่อวันนะคะ ก็คือเหมือนเป๊กนี่เองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็1แก้ว ผู้ชาย2แก้วนะคะ ไม่รับประทานยาในกลุ่ม NSAID เป็นเวลานานนะคะ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอหากมีความจำเป็นต้องใช้ยากลุ่มนี้นะคะ แล้วก็กรณีต้องรับประทานยาแอสไพรินเพื่อรักษาโรคหัวใจ นะคะ ก็ต้องแจ้งแพทย์ด้วยนะคะ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังควรไปพบแพทย์หรือติดตามผลการรักษาเป็นประจำ หากมีอาการของกระเพาะทะลุ โดยเฉพาะปวดท้องหรือมีไข้ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกรณีของการป้องกันเบื้องต้นนะคะ ส่วนอาหารชนิดไหนที่ผู้ป่วยที่มีแผลในกระเพาะอาหารหรือกระเพาะทะลุทานได้ ก็คือหลังจากรับการรักษานะคะ หรือรับประทานยาแล้วนะคะ ก็ต้องทานอาหารอ่อนย่อยง่าย กินอาหารจำนวนน้อยๆ แต่ให้กินบ่อยครั้งหรือบ่อยมื้อขึ้น แล้วก็ไม่ควรกินจนอิ่มมากในแต่ละมื้อ บางท่านดื่มนมได้นะคะ บางท่านดื่มนมไม่ได้ดื่มแล้วท้องอืดก็ต้องระวังนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดของดองนะคะ ก็จะทำให้ระคายเคืองแผลในกระเพาะอาหารมากขึ้น แล้วก็มีอาการปวดมากขึ้น ส่วนของมันของทอดเนี่ยย่อยยากอยู่แล้วกระตุ้นให้กระเพาะอาหารขยายตัวมากทำให้ปวดมากขึ้นนั่นเองนะคะ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กาแฟช็อกโกแลตน้ำอัดลมที่มีแก๊สมากๆ เพราะว่ากระเพาะจะขยายตัวทำให้ปวดมากขึ้น กระตุ้นให้หลั่งกรดมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนการหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีภาวะร้อนจัดหรือเย็นจัดนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ให้รับประทานที่อุณหภูมิห้องจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ควรรับประทานอาหารชนิดใดเมื่อมีอาการปวดแน่นท้องในรายที่ปวดรุนแรงต้องกินอาหารเหลวทุกชั่วโมง เช่นน้ำข้าว น้ำซุป น้ำเต้าหู้ เมื่อดีขึ้นจึงเริ่มทานโจ๊กได้ เมื่อทุเลามากขึ้นจึงเปลี่ยนเป็นข้าวต้มและข้าวสวยได้ตามลำดับ เพราะว่าเราจะไปบังคับให้ลำไส้หรือกระเพาะอาหารทำงานหนักไม่ได้นะคะ ระหว่างที่ป่วยอยู่นะคะ ถ้ามีอาการแน่นท้องมากควรกินวันละ6มื้อ โดยแบ่งย่อยมื้ออาหารออกจากปกติก็ให้เหลือครึ่งนึง มื้อเช้าแบ่งเป็นเช้าแล้วก็สาย มื้อกลางวันก็แบ่งเป็นกลางวันและบ่าย มื้อเย็นก็แบ่งเป็นเย็นและค่ำ รวมเป็น6มื้อ แต่ละมื้อให้ทานน้อยๆแต่บ่อยขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือช่วยเขาเรียกว่ากระจายจำนวนมื้ออาหารออก แล้วก็ลดภาระของการย่อยอาหารของกระเพาะอาหารนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 134 นะคะ เรื่อง อาหารนะคะ ที่ อาจจะมีภาวะกระเพาะอาหารทะลุนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ ที่เกิดขึ้นจาก3พฤติกรรมนะคะ ที่ทำให้กระเพาะอาหารทะลุมากขึ้น เราก็ต้องปกป้องตนเองนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วปัจจัยของการเกิดโรคกระเพาะอาหารมาจากอะไรบ้างนะคะ เมื่อท่านรู้ท่านก็ต้องดูแลตัวเองให้ถูกวิธี หมอปอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านรู้จักสังเกตตัวเองมากขึ้น ใส่ใจห่วงใยคนที่เรารักและคนรอบข้างด้วยนะคะ ลูกหลานของท่านทุกคน อย่าให้มีภาวะเรื่องโรคกระเพาะ แล้วก็ ต้องระวังปกป้องตนเองให้ได้นะคะ การรับประทานยาที่แก้ปวดต่างๆ แล้วกัดกระเพาะเนี่ยต้องทานหลังอาหารทันที แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้ามีอาการออกร้อนท้องก็ควรทานยาเคลือบกระเพาะไว้ด้วยนะคะ จะได้ป้องกันการกัดกระเพาะหรือทำลายกระเพาะให้บางลงบางลงจนทะลุได้นั่นเองนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเนื้อหาที่หามามีประโยชน์นะคะก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ เป็นห่วงทุกท่าน นะคะ เพราะว่าโรคกระเพาะเนี่ยเป็นโรคเรื้อรัง แล้วก็พบเจอได้เยอะมาก ถ้าเรื้อรังมากก็ทะลุนะคะ แล้วก็ต้องมาผ่าตัดปิดบริเวณที่ทะลุนะคะ ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือห่วงใยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลกันเอานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ